You make me feel so.
สวัสดีครับทุกคนเย่ ขอต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่รายการ Arsenal U21 Kick Off วู้ฮู้ เย่มาแล้วมาแล้วกับรายการ Kick Off นะครับผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่ผมจะมาพรีวิวก่อนเกมของ Arsenal กันนะครับผมซึ่งเคยทำไว้ตั้งแต่เมื่อฤดูกาลที่แล้วแล้วนะแต่ก็มันติดปัญหาหลายอย่างก็เลยไม่ได้ทำต่อไปแต่ตั้งใจไว้ว่าในฤดูกาลนี้นะครับจะกลับมาทำเหมือนเดิมในทุกๆเกมนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าดูเหลือเกินอ่ะนะครับผมแล้วก็ EP นี้เป็น EP แรกหรือว่าเป็นเกมแรกในฤดูกาลนี้ที่กำลังจะเตะกันนะครับผมก็คืนวันเสาร์นี้เอ๊ะไม่ใช่สิคืนวันศุกร์นี้นะครับผมคืนวันศุกร์นี้หรือว่าคืนนี้เนี่ยแหละนะครับ ตี 2นะครับอาร์เซนอลเรานะครับจะบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับผมเป็นคู่แรกของฤดูกาลเป็นคู่เปิดสนามด้วยนะครับผมก็พรีเมียร์ลีกจะกลับมาแล้วทุกคนจะกลับมาแล้วอยากดูมากๆอยากดูมากๆเลยนะครับผมก็เชื่อนะว่าทุกคนน่าจะตื่นเต้นไม่แพ้ผมเลยนะครับผมแต่ก็ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายการในส่วนของการวิเคราะห์พรีวิวกันนะครับผมก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราก่อนนะครับผม BK8 นะครับผม BK8 นะครับเว็บออนไลน์อันดับหนึ่งในเอเชียนะครับผมสามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับผมที่ BK8 นะครับหรือว่าจะสแกน QR Code เนี่ยก็ได้เช่นกันนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะสนุกมากๆเลยนะครับผมโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมมาเข้าสู่ในส่วนของการพรีวิวกันจะดีกว่านะครับผม เริ่มจากอะไรดีล่ะ เอาในส่วนของ Head to Head ก่อนไหม ไม่เอาดีกว่า <laughs> ขออภัยนะครับนี่เพิ่งเป็น EP แรกนะเลยอาจดูติดขัดหน่อยนะครับเรามาดูในส่วนของตลาดซื้อขายกันก่อนแล้วกันนะครับผมว่าทั้ง2ทีมเนี่ยนะครับมีการเสริมทัพเสริมทีมอย่างไรกันบ้างนะครับผมก็เริ่มจากทางฝั่งของเราก่อนแล้วกันเนาะฝั่งอาร์เซนอลนะครับก็อย่างที่ทุกคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าอาร์เซนอลเรานะครับตอนนี้ได้นักเตะใหม่มาแล้วทั้งหมด5คนนะเราได้มาแล้ว5คนนะครับผมก็จะมีในส่วนของมาควินยอสใช่ไหม1มีฟาบิโอเวียร่านะครับผมมีแมตต์เทอร์เนอร์กาเบรียลเชซุสแล้วก็โอเล็กซานเดอร์ชินเซนโกนะครับผม5คนซึ่งต้องบอกว่าก็ถือว่าเป็นเข้ามาแล้วก็ใช้งานได้หมดเลยนะครับผมและในส่วนของคริสตัลพาเลซก็มีการเสริมทัพเช่นกันนะและต้องบอกว่าไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาทุกคนเห็นเขาเงียบๆแบบนี้ผมว่าเขาแอบร้ายนะแอบเงียบนะ เขาเสริมมาแล้ว5คนเหมือนกันนะครับผมมีชีคดูกุเล่คนนี้ผมก็ไม่รู้จักอาจจะเป็นเด็กดาวรุ่งนะครับผมมีคามอสออสติน คาแม็กซิคาแม็กออสตินคนนี้ก็ไม่รู้จักนะครับผมแต่อีก3คนที่เหลือเนี่ยบอกเลยว่าแจ่มนะครับคนแรกคือแซมจอห์นสตัน ผู้รักษาประตูของเวสต์บรอมวิชที่เหนียวๆอ่ะเคยติดทีมชาติอังกฤษด้วย มาอยู่กับพาเลซแล้ว นะครับผมอีกคนหนึ่งก็คือ คิดริชาร์ดนี่อาจจะเห็นชื่อเอ๊ะมันก็เป็นใครไม่เคยได้ยินชื่อ เขาเป็นนักเตะเก่าของบาเยิร์นมิวนิกนะครับพาเลซไปเอามาจากบาเยิร์นมิวนิกซึ่งคนนี้ก็ตอนที่ย้ายไปบาเยิร์นเนี่ยก็งงกันว่าเอ๊ะ ทำไมย้ายไปบาเยิร์นวะบาเยิร์นเอาไปทำไมวะซึ่งเอาไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้ผลงานดีมากนะครับแต่ก็ได้โอกาสลงเล่นอยู่เรื่อยๆและการที่บาเยิร์นเอาไปเนี่ยมันก็น่าจะเห็นอะไรบางอย่างในตัวแหละแล้วก็ตอนนี้แม้ว่าเขาจะย้ายออกไปแล้วก็ตามแต่ก็ผมก็เชื่อว่าด้วยอายุที่มันยังน้อยอยู่เนี่ยคิดริชาร์ดเนี่ยน่าจะ มีอนาคตที่ดีเลยนะครับเล่นตำแหน่งกองหลังนะและคนสุดท้าย อีกคนหนึ่งต้องบอกว่าคนนี้มีเรื่องเล่าด้วยนะครับผม อีโบเวใช่ไหมวะ <laughs> มัลคอมอีโบเว ใช่ไหมถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับคนนี้เป็นผู้เล่นตำแหน่งตัวรุกเป็นตำแหน่งปีก ถ้านึกภาพไม่ออกให้นึกภาพอารมณ์ประมาณไมเคิลโอลิเซ่ของเขานั่นแหละวิลฟรีดซาฮาประมาณนั้นเลยนะครับโดดเด่นมากๆเป็นปีกความเร็วสูงและที่สำคัญทุกคนรู้ไหม เป็นเด็กเก่าอาร์เซนอลเราด้วย เป็นเด็กใน Academy Hale End เราเนี่ยแหละแต่ว่าแจ้งเกิดไม่ได้แล้วก็ย้ายออกไปนะครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีจนตอนนี้ก็กลับอยู่กับพาเลซนะครับผม ต่อมาเรามาดูกันในส่วนของ Head to Head นะครับผมเมื่อปีที่แล้วนะครับผมเราเจอกับพาเลซนะต้องบอกว่าเป็นปีที่ น่าผิดหวังสำหรับอาร์เซนอลเรานะครับกับผลงานการเจอพาเลซนะครับเราเจอพาเลซ2เกมนะครับเราไม่ชนะเลยนะครับผมเกมแรกนะครับเราเสมอ 2-2 ในบ้านตัวเองนะครับโดยเป็นการตามตีเสมอจากลากาเซตแบบ สุดเดือดสุดบ้าคลั่งด้วย นะครับผมในยิงตอนท้ายเกมถ้าใครจำกันได้ในเกมวันนั้นนะครับก็ต้องบอกว่า มันสะใจมากก็จริงเพราะว่าเราแบบคว้าแต้มมาได้จากท้ายเกมขนาดนั้นแต่มันก็คือ1แต้มที่เป็นการเสมอนะครับผมแล้วก็อีกเกมนึงก็คือต้องบอกว่าเกมนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่เป็นเกมผิดหวังแห่งฤดูกาลเลยก็ว่าได้ก็คือเกมที่เราบุกไปแพ้พาเลซที่สนามที่จะเตะคืนนี้แหละนะครับถึง3-0 แพ้ถึง 3-0 เลยนะครับผมก็ ถือว่าทำได้เจ็บแสบมากนะพาทริกเวียร่านะครับทำกันได้ลงคอนะครับเวียร่าเจ็บแสบมากๆนะครับผมต่อมาเรามาดูกันในส่วนของผลงานกันในช่วง pre-season ก็แล้วกัน นะครับผมผลงานในช่วง pre-season นะเอาทางฝั่งอาร์เซนอลก่อนนะครับผมก็แข่งไปทั้งหมด5นัดนะครับผมก็ชนะรวดเลยนะครับชนะเนิร์นแบก 5-3 นะชนะเอเวอร์ตัน 2-0 นะครับชนะโอแลนโด 3-1 นะครับชนะเชลซี 4-0 แล้วก็ชนะเซบีย่า 6-0 นะครับผมผลงานอุ่นเครื่อง5นัดชนะรวดเลยนะครับ แล้วก็คริสตัลพาเลซนะทุกคนพาเลซอุ่นเครื่องเยอะมาก อุ่นเครื่องไปทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 นัด อุ่นเครื่องไป 10 นัดทุกคน แต่ก็มันจำนวนนัดเยอะแหละแต่ว่ามันก็จะมีการแบบ อุ่นเครื่องเหมือนลิเวอร์พูลอะที่แบบเตะ 2 วันติดอะประมาณนี้มีการแบ่งผู้เล่น 2 ชุดนะครับผมแต่ก็ต้องบอกว่าผลงานเขาก็อุ่นเครื่องเขาก็ดีนะทั้ง 2 ชุดเลยนะครับ10 นัดเนี่ยนะครับผมมีเสมอกับทีมแอคลินตันนะครับ 1-1 นะครับแล้วก็ชนะมิลวอล 5-4 นะครับแล้วก็แพ้ลิเวอร์พูล 2-0 ที่สิงคโปร์นะถ้าจำกันได้นะครับแล้วก็ชนะอิปสวิชทาวน์ 4-2 นะครับผมแล้วก็แพ้แมนยู 3-1 นะครับแล้วก็ชนะจิลลิงแฮม 3-2 นะครับเสมอลีดยูไนเต็ดนะครับผมแล้วก็ชนะ QPR 3-0 แล้วก็นัดสุดท้ายก่อนจะมาเตะเท่านั้นนะครับชนะมองโปลิเย่ 4-2 ไม่ธรรมดานะแพ้ก็คือแพ้แค่แมนยูลิเวอร์พูลนะครับผมส่วนทีมอื่นที่เจอก็ไม่แพ้เลยนะครับก็ผลงานก็น่าสนใจเลยน่าสนใจเลยนะครับผมส่วนในส่วนของสภาพความพร้อมก่อนแล้วกันนะครับทั้งฝั่งอาร์เซนอลนะผมอ้างอิงจากเว็บไซต์พรีเมียร์ลีกนะตอนนี้เลยนะครับผมอาร์เซนอลเราตอนนี้นะครับในนักเตะเจ็บอยู่ 4 คนอย่างที่ทุกคนน่าจะทราบกันดีนะครับผมก็จะมีฟาบิโอ วิเอร่าใช่ไหมครับมีเอมิลสมิธโลมีโทมิยาสุ ซึ่งนักเตะเหล่านี้นะครับมีแววว่า อาจจะไม่พร้อมลงเล่นด้วย เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คของพาเลซนะอาจจะไม่พร้อมลงเล่นด้วยทุกคนซึ่ง ก็ต้องบอกว่า ถามว่าส่งผลไหมสำหรับผมผมก็บอกว่า ถ้ามีละมันก็ดีกว่า ถ้ามีมันดีกว่าแน่นอนแต่ เราไม่ได้เพิ่งเสียพวกเขาเราเสียพวกเขามาสักระยะหนึ่งแล้ว และทีมก็ทำผลงานได้ดีแล้วด้วยในช่วงที่ไม่มีพวกเขาก็เลยรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรมากแต่ถ้ามีเนี่ยยังไงมันดีกว่าแน่นอนแน่นอนนะครับผมและถ้าหากว่าเราอ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของมิเกลอาร์เตต้านะครับเขาก็บอกว่า3จาก4คนเนี่ยจะมีการในส่วนของการเช็คความฟิตอีกทีหนึ่งนะครับผมก็จะมีเทียนี่ใช่ไหมสมิธโล วีเอร่าแล้วก็โทมิจะมีการเช็คความฟิตก่อนลงสนามอีกทีหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่าก็มีโอกาสที่จะได้ลงนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าเต็มที่เลยนะทั้ง4คนนี้อย่างเก่งเลยนะมีชื่อกลับมาสำรองผมก็ happy แล้วนะ happy แล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าด้วยมันบาดเจ็บไปนานเหมือนกัน นะครับผม แล้วก็ทั้งฝั่งพาเลซนะก็จะมีตัวเจ็บอยู่ทั้งหมด5คนนะครับผมก็จะมีเจ็บที่แบบว่าขึ้นสีแดงเลยก็คืออาจจะแบบลงไม่ได้เลยก็จะมีแจ็คบัตแลนด์นะครับผู้รักษาประตูนะครับผมก็จะมีเจแม็กอาร์เธอร์กองกลางนะครับแซมจอห์นสตันนักเตะใหม่ที่ซื้อมาเป็นโกก็เจ็บอยู่นะครับแล้วก็จะมีเจมส์ทอมกินก็เจ็บอยู่แล้วก็คนสุดท้ายที่ต้องบอกว่าเช็คกันยันวิสุดท้ายเลยนะครับว่าจะพร้อมไหมก็คือไมเคิลโอลิเซ่ นะครับมีอาการบาดเจ็บอยู่เหมือนกันแต่ต้องบอกว่าเป็นการเช็คฟิตอีกทีหนึ่งนะครับผมซึ่ง ถ้ามีเนี่ยต้องบอกว่าอันตรายนะเป็นตัวที่อันตรายมากนะครับของพาเลซนะครับผม และในส่วนของคาดการณ์ก็แล้วกันนะครับ11ผู้เล่นก็แล้วกันนะครับผมทางฝั่งเจ้าบ้านก่อนแล้วกันเนาะคริสตัลพาเลซนะครับผมผู้รักษาประตูก็คิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของ กูเอต้านะครับผมกูเอต้านะครับก็หลัง4คนนะครับแบ็กซ้ายเป็นทาริกมิเชลนะครับคู่เซนเตอร์ฮาร์เป็นมาร์เกฮีกับโจคิมแอนเดอร์เซนนะครับผมแบ็กขวาเป็นแดนนี่วอร์ดโจเอลวอร์ดนะครับผมเป็นโจเอลวอร์ดนะครับผมกองกลาง3คนนะก็จะมีดูกูเล่นี่น่าจะเป็นชีคดูกูเล่ตั้งแต่ใหม่นะครับเจฟฟี่ชลูฟแล้วก็ เอบาราชีเอเซ่นะครับผมสามสารเกมลุกนะก็จะมีซาฮามาเตต้าแล้วก็จอร์แดนอายิวนะครับผมส่วนอาร์เซนอลเรานะครับก็น่าจะเป็นชุดเดิมจากที่ชนะเชลซีชนะเซบีย่ามานะครับผมผู้รักษาประตูก็คงจะเป็นแรมเดลนะครับผมกองหลัง3คนเนี่ยฮูสกอร์เขาให้ไว้ทางขวาเป็นโทมีนะแต่ผมเชื่อว่าทางขวาเนี่ยน่าจะเป็นเบนไวท์นะครับผมเซนเตอร์ฮาล์ฟก็จะเป็นซาลิบาคู่กับกาเบรียลมากาเยสแล้วก็แบ็กซ้ายก็จะเป็นโอเลซานเดอร์ชินเซนโกแน่นอนนะครับผมคู่กองกลาง2คนนะอันนี้อ้างอิงจากแผน 4-2-3-1 ไปก่อนแล้วกันเนาะกองกลาง2คนนะครับก็จะเป็นปาเต้กับชาก้าแน่นอนนะครับสามสารเกมลุกก็แน่นอนครับโอเดกาซาก้ามาติเนลลี่และหน้าเป้าก็กาเบรียลเชซุสน่าจะเป็นชุดนี้ไปก่อนนะครับผมซึ่ง ถ้าเป็นชุดนี้บอกว่าอันตรายแน่นอนต้องบอกว่าอันตรายแน่นอนพาเลทเหนื่อยแน่นอนนะครับผม มาเรามาคุยกันในส่วนของการคาดการณ์กันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงในส่วนของรูปเกมเนาะ คือต้องบอกกันว่าการพรีวิวของผมเนี่ยนะครับจะไม่ได้อ้างอิงในเรื่องของสถิติหรืออะไรมากมายจะอ้างอิงกันที่แบบที่เราดูกันจริงๆแล้วเราเอามาพูดกันเลยดีกว่าว่าพวกเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง นะครับผม คือพาเลทเนี่ยต้องบอกกันว่าปีที่แล้วเนี่ยพวกเขาเป็นทีมที่ดีมาก นะครับเป็นทีมที่ดีมากมากๆเลยนะครับมีผลงานที่แบบ เหนือความคาดหมายมากพาทริกเวียร่าเนี่ยนะฮะเป็นโค้ชคนที่ต้องบอกว่าเปิดฤดูกาลไปเนี่ยเขาเป็นเต็งหนึ่งนะที่จะถูกโดนปลดแต่เขาก็พิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่า ไม่ถูกโดนปลดที่สำคัญทำผลงานได้ดีมากด้วย นะครับผมต้องบอกว่าต้องชื่นชมมากๆทั้งพาเลทแล้วก็ทั้งเวียร่าเนาะแต่สำหรับผมนะผมจะบอกว่าพาเลทเนี่ยนะครับเขาเล่นดีมากก็จริงแต่ต้องบอกว่า กำลังหลักหรือว่า key man สำคัญของเขาจริงๆเนี่ยในปีที่แล้วเนี่ยต้องขออนุญาตยกให้คอนเนอร์กาลาเกอร์จริงๆนะครับคอนเนอร์กาลาเกอร์ต้องบอกว่าโดดเด่นมากๆคือทั้งเรื่องยิงและเรื่องแอสซิสต์ซึ่ง นัดไหนที่เขาไม่ยิงหรือเขาไม่แอสซิสต์เนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาเล่นไม่ดี เขาเป็นคนที่มีส่วนร่วมกับเกมเยอะมากทั้งเกมรับและเกมรุกพลังงานเยอะมากๆเป็นเหมือนหัวใจเป็นเหมือนตัวขับเคลื่อนของพาเลทเลยอะ ซึ่งตอนนี้ฤดูกาลนี้เขาจะไม่มีกาลาเกอร์แล้ว จะไม่มีกาลาเกอร์แล้วทำให้ระบบแบบเดิมที่มันเคยมีกาลาเกอร์เนี่ยมันจะขาดกาลาเกอร์ไปมันจะขาดตัวขับเคลื่อนไปซึ่ง ผมก็ไปดูว่า พอเขาขาดตัวขับเคลื่อนแบบนี้ เขาได้ซื้อใครมาแทนไหมซึ่งพอเข้าไปดูคนที่ซื้อมาแทนเนี่ย ที่มันเข้าข่ายกองกลางและคิดว่า น่าจะแบบเหมือนมาแทนกาลาเกอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจก็คือชีคดูกูเล่ซึ่ง ผมก็ไม่เคยดูว่าเขาเล่นสไตล์ไหนเหมือนกันต้องพูดตามตรงเลยว่าไม่รู้จักมาก่อนเลยนะครับไม่รู้จักมาก่อนเลย แต่ก็คิดว่าถ้าหากว่าแบบเขาถึงขั้นแบบซื้อเอามาแล้วคิดว่าจะเอามาเป็นตัวจริงแบบเล่นตำแหน่งแทนกาลาเกอร์ก็น่าจะมีของเหมือนกันแต่ ผมก็ยังคิดว่าเกมนี้เป็นเกมแรก ของพรีเมียร์ลีกที่เขาไม่มีกาลาเกอร์ด้วยผมเชื่อว่าคุณภาพของเขาเนี่ย จะ ลดลงแน่นอนจะไม่อันตรายเท่าเดิมแน่นอน นะครับจะไม่อันตรายเท่าเดิมแน่นอนกองกลางเขาเนี่ยพลังงานผมเชื่อว่ามันจะขาดหายไปแน่นอนแต่จุดที่พาเลซอันตรายที่สุดก็คือวิลฟรีดซาฮา และก็ชองปีแอร์ใช่ไหมชองมิเชลอะไรสักอย่างมาเตต้านั่นแหละกองหน้านะครับผมมาเตต้านี่ต้องบอกว่าเป็นคนที่คล้ายๆแบบอันโตนิโออ่ะดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรอ่ะแต่ยิงได้เรื่อยๆนะครับผมก็อย่าพลาดให้เขาแล้วก็ในส่วนของซาฮาที่เป็นความสามารถเฉพาะตัวที่อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้ว นะครับผมข้อควรระวังก็เนี่ยแหละซาฮาในส่วนของความสามารถเฉพาะตัวที่จะแบบเลี้ยงกินตัวเบนไวท์ซึ่งเบนไวท์เป็นทางขวาด้วยเนี่ยถ้าหากว่าเป็นทางขวานะ ในเรื่องของความคล่องตัวก็ต้องยอมรับว่าก็อาจจะไม่ใช่จุดเด่นของเบนไวท์สักเท่าไหร่อยู่แล้วเจอกับซาฮาก็อาจจะเป็นงานหนักได้ นะครับอาจจะเป็นงานหนักได้ นะ ส่วนในฝั่งของอาร์เซนอลก็ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วว่าพวกเราตอนนี้อยู่ในฟอร์มที่กำลังดีมากนะครับกำลังฟอร์มดีมากและระบบวิธีการของเราเนี่ยมันหลากหลาย มันดุดันมัน overload มันดีมากจริงๆซึ่ง เมื่อวานเนี้ยในรายการ 21 Live ผมก็ได้มีการ sound check sound เสียงกับพี่ๆกันว่าคิดว่านัดนี้นะครับอาร์เซนอลเราจะเล่นแบบไหนระหว่างเล่นแบบ pre-season เลยคือแบบ overload เกมรุกเล่นแบบจัดเต็มเลยหุบกองกลางซินเชนโก้เข้ามายืนกลางอัดหน้าคู่ไปเลยเน้นๆหรือจะ เล่นแบบรัดกุมไว้ก่อนทำเป็น 4-3-3 แบบเดิมนั่นแหละแต่อาจจะไม่ได้ overload ขนาดนั้นเล่นตามแผนตาม position ไว้ก่อนคิดว่าทีมจะทำแบบไหน และเสียงส่วนใหญ่รวมถึงผมด้วยคิดเหมือนกันก็คือคิดว่าทีมน่าจะทำแบบ pre-season แน่นอน 1 ในเรื่องของคุณภาพนักเตะ 2 ความมั่นใจที่เรามี ระบบเนี่ยที่ทำเล่นในช่วง pre-season เนี่ยก่อนที่มันจะเป็นแบบนี้ได้มันต้องมาจากแนวคิดของอาร์เตต้ามันต้องมีแผนมีแปลนในหัวและอาร์เตต้าในช่วง pre-season เนี่ยเขาทำให้เราเห็นแล้วว่าแบบแผนอันนี้แปลนอันนี้ที่เขาคิดเนี่ย มันเป็นยังไงแล้วใช้จริงมันเป็นยังไงแล้วผลลัพธ์หลังจากใช้มันเป็นยังไง มันทำได้ดีผลงานมันอยู่ในช่วง pre-season มันคือคำตอบหมดแล้วและผมก็เชื่อว่า เราจะได้เห็นอีกครั้งหนึ่งแน่นอนในเกมนี้ นะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกมากๆอีกหนึ่งเกมแน่นอนนะครับ อีกหนึ่งเกมแน่นอนเลยและผมก็เชื่อว่า เราน่าจะเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้เป็นการเปิดสนามแบบสวยงามแน่นอนนะครับผมคิดแบบนั้นนะ ทางจากทั้งความมั่นใจทั้งความพร้อมแล้วก็เรื่องของประสบการณ์ด้วยเพราะว่าปีที่แล้วนัดแรกเปิดฤดูกาลเนี่ยเราก็แพ้เบรนท์ฟอร์ดมาและในส่วนของบทสัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับก็ได้มีการถามอาร์เตต้าเกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วยผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่อาร์เตต้าพยายามให้ความสำคัญแน่นอนกับที่จะแบบ แก้ไขสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตคือจะไม่แพ้ซ้ำซ้อนอีกแล้วอ่ะเปิดฤดูกาลติด2ปีอ่ะจะให้แพ้2ปีติดมันคงจะไม่ใช่สิ่งที่อาร์เตต้าต้องการแน่นอนนะครับผมก็คิดว่าทีมจะจัดเต็มแน่นอน นะครับผมรูปเกมเป็นเกมสนุก เป็นเกมที่สนุกมันแน่นอนพาเลสไม่ใช่ทีมรับไม่ใช่ทีมอุดอยู่แล้วเขาพร้อมโจมตีเราทุกเมื่อ เราบุกเขาเพลินๆเนี่ยเขาพร้อมสวนกับเราเสมอ บอลยาวของเอนเดอร์สันเนี่ยอันตรายเสมอ นะครับผมเป็นเกมที่สนุกแน่นอนและผมเชื่อว่าประตูแรกสำคัญมากๆถ้าเรายิงได้เร็วนะโอกาสไหลก็มีเหมือนกันเพราะความมั่นใจมันจะมาเลยนะครับมันจะมาเลยทันที แต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าหากว่าเล่นไปสักพักนึงแล้วยิงไม่ได้เนี่ยผมก็มองว่าก็มีโอกาสเหมือนกันนะที่มันอาจจะออกลูกตึงอ่ะออกแนวตึงๆนิดนึงอ่ะก็มีโอกาสเหมือนกันแต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีประตู เกิดขึ้นแหละในเกมนี้แน่นอนนะครับผมแต่ว่าจะเท่าไหร่ยังไงเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ฟันธงสกอร์แล้วกันนะครับฟันธงแล้วกันปกติไม่ค่อยชอบฟันธงเท่าไหร่นะแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครเพิ่งมาเคยดูนะผมเนี่ยจะเป็นคนที่ฟันธงสกอร์แปลกๆหน่อยอาจจะไม่ตรงใจใครหลายๆคนหน่อยแล้วก็ต้องบอกว่าผมฟันธงไม่แม่นเลยนะครับดังนั้นเวลานัดไหนที่ผมพูดแล้วไม่ตรงใจใครเนี่ย ปล่อยผ่านไปเถอะเนาะเพราะผมฟันธงไม่แม่น นะครับผมแต่ก็ต้องขอฟันธงซะหน่อยแล้วกันนะครับซึ่งรอบนี้ผมขออนุญาต ให้ตัวเองคิดถูกกันแล้วกันคืออาร์เซนอลน่าจะเอาชนะพาเลซไปได้ครับ2-0 เก็บ clean sheet ด้วย 2-0 แน่นอนนะครับผม อาร์เซนอลกับพาเลสนะครับผมโอเคก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับกับรายการ Kick Off ในวันนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นเกมแรกของฤดูกาลนี้เนาะก็อาจจะทำให้แบบเรียกว่าไงมันมีอะไรติดๆขัดๆอยู่บ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็จะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นในเกมต่อๆไปนะครับผมแล้วก็จะตั้งใจทำมากๆนะครับผมโอเคเพื่อนๆล่ะนะครับหลังจากได้ฟังความพร้อมของทั้ง2ทีมแล้วหลังจากได้ฟังผมวิเคราะห์แล้วเนี่ยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมคิดว่าทีมจะชนะได้ไหมทีมจะแก้แค้นได้ไหมที่ปีที่แล้วที่เราไม่ชนะเขาเลยเนี่ยจะแก้แค้นได้ไหมหรือพาเลซจะมาย้ำแค้นเรา คิดว่ารูปเกมเป็นยังไงสกอร์เท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ได้ในใต้คลิปนี้เลยนะครับคอมเมนต์กันเยอะๆทุกคนมาพูดคุยกันมาแลกเปลี่ยนกันผมจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมโอเคเหมือนเดิมนะครับผมใครที่หากว่ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยก็รบกวนกดให้หน่อยนะครับผมโดยเฉพาะกดไลค์กับกด Subscribe เนี่ยช่วยหน่อยนะเพราะว่ามันจะเป็นการกระตุ้นอัลกอริทึมของ YouTube เนาะจะได้มีคนเนี่ยเห็นช่องผมมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ อย่างที่บอกว่าบรรดาแฟนอาร์เซนอลเราเนี่ยมันก็ไม่ได้มีกลุ่มใหญ่เหมือนแมนยูลิเวอร์พูลอยู่แล้วอ่ะดังนั้น มันมีน้อยแต่ว่าผมเชื่อว่าพวกเราเนี่ยถึงจะมีไม่เยอะมากแต่คุณภาพเราเนี่ยครับแก้วเราไม่ค่อยมีเกรียนไม่ค่อยมีคนงี่เง่าสักเท่าไหร่นะครับผมดังนั้นก็ อยากให้ช่วยกัน support กันก็เรียกว่าไง support พวกเราก็แล้วกันบรรดาของแบบอาร์เซนอลต่างๆด้วยกันเองเนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันมีน้อยแล้วมันก็โตช้าอะไรแบบนี้แต่ถ้าหากว่าทุกคนเนี่ยช่วยกันขับเคลื่อนไปด้วยกันช่วยกัน support เดี๋ยวมันก็สามารถเติบโตไปได้แน่นอนนะครับผมแล้วสำหรับผมเองเนี่ยผมก็จะตั้งใจทำคอนเทนต์ดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับผมโอเควันนี้ก็ไปแล้วนะครับผมเจอได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับแล้วก็ หลังเกมนะครับกับรายการ What a Game เนี่ยก็จะมาเจอกันได้อีกหนึ่งครั้งนะครับผมโอเควันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะบ๊ายบาย